เธอนั้นมีความสวยไหมอันนี้เป็นสเปคของแต่ละคนที่ชื่นชอบแต่ความน่ารักของเธอเนี่ยโดนใจช่างกิจอย่างจังเลยค่ะโดนใจถึงขั้นที่ว่าหัวหน้างานของช่างกิจบอกว่าตั้งแต่มาคบพรนะงานการไม่ทำ
ใช่
เหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
เสียการเสียงานเลย
ติดมาก
อืม
ติดหญิงมากเลยค่ะคุณผู้ชมโดยหัวหน้างานบอกนะคะว่าตั้งแต่เขามาคบกับพรเนี่ยตัวแทบจะติดกัน
อืม
คือแทบจะร้องเพลงได้เลยติดเธอไม่ไหว
อืม
ติดกันทั้งวันไม่ไปไหนหัวหน้างานบอกนะคะว่าคือช่างกิจเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็เป็นคนสู้การสู้งานดีแต่ว่าระยะหลังๆ สองสาม เดือนให้หลังที่ผ่านมา
สนับสนุนโดย เซอร์เทนตี้
ติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณใหม่เผาไปแล้วแล้วก็เก็บกระดูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าปมฆ่ามาจากอะไรหึงหวงหึงโหดหรือเปล่าวันนี้มีคำเฉลยปมฆ่าทำไมกิจต้องไปปลิดชีพคุณใหม่ด้วยเรื่องของเรื่องเกิดขึ้นเพราะว่ากฤษเนี่ยอยากจะครอบครองเพียงหนึ่งเดียวเพราะว่าทางนี้ทางพร
อืม ครับ เออ
บอกว่าท้องพอพรบอกว่าตั้งท้องท้องกับใคร ท้องกับพี่
อ้าว
อ้าว
ท้องกับพี่กิจ
เดี๋ยวคบกันเดือนกว่าเองนะ
ใช่
อยู่กับผัวมาหลายปีไม่ท้องหรอ
คนนี้เขาก็เลยฝันไว้เลยว่าชีวิตเราจะเป็น
โอ้โฮ
พ่อแม่ลูกครอบครัวสมบูรณ์
ชีวิตพ่อแม่ลูก อ้าวเฮ้ยแต่มันมีไอ้ตัวหัวเห็ดอยู่หัวหนึ่งจะทำยังไงสุดท้ายแล้วปมเรื่องของข่าวการตั้งท้องนี่แหละทำให้กฤษคิดว่าต้องปลิดชีพขวางทางรักคนนี้ให้ได้ครับ
อืม ครับ อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอแชท
ฐาน อันนี้ในเชิงชู้สาวนะ ไม่ใช่ในทางคดีความ
อืม
พอผัวออกจากบ้านปุ๊บ โทรบอกผู้ชายอีกคน แล้วพอผู้ชายอีกคนมา บ้านเปิดประตูเขารู้หมดว่าเปิดยังไงหน้าที่ของเราโทรเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ลบเบอร์ประวัติการโทรออกไปเท่านี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าเราโทรหาผู้ชาย
เอาให้ไว
โอ้ข่าวนี้คือไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนเลยความอำมหิตของกฤษหรือการสับรางที่เก่งของพร
เออ
และความโกหกหน้าตายเนี่ยนะ
หลอนจริงๆ
อืม
เออฝนตกขี้หมูไหล
อืม
ค่ะ
ครับ
ขนาดแท้ฮะพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปจังหวัดสุโขทัยและไล่มาจะถึงกรุงเทพมหานครอยู่แล้วชื่อนี้ท่านต้องจำไว้
อืม
มณฑลลุงมณฑลแกโยกรถ
อืม
โยกรถมาจากข้ามมาจะเป็นสิบจังหวัดอยู่แล้วจะมา
เหรอ?
สามล้อ
ที่กรมบัญชีกลางเพราะว่าอยู่ดีๆแกโดนตัดเงินเบี้ยคนพิการ
อ้าว
โอ้ย
คุณรู้ไหมว่าการที่เรายอมรับในตัวตนของเราได้ทำให้ใครหลายคนกล้าเป็นตัวเอง ดื่มเนสกาแฟ แล้วออกไปทำอะไรดีๆในโลกของคุณ
แก้ไอขับเสมหะ ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยาแอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผลฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์แอลซอฟ
ตราเสือดาว
ฉลากสีฟ้าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
รวมญาติตั้ง ยี่สิบ คน เมนูอะไรเดียพี่ก้อง
ถามคนนี้เลย
ต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควินัว ข้าวถั่วเหลือง พร้อม เอช เอ็ม บี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ จัดชุดใหญ่มาเลย
แม่หนูยังเจ๋ง
เลือกสิ่งดีๆให้คนที่เรารัก Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้เคลียร์ Generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียร์และซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์ Generation ใหม่
นุ่มละมุนเกินยั้งใจไปกับช็อกโกแลต ที่จะทำให้คุณใจละลาย ลินเดอร์โดยมาสเตอร์เชฟของลินจากสวิตเซอร์แลนด์
ฝ้าแดด
แก้ด่วน ใช้หัวเชื้อกลูต้าไฮยา คู่กับเซรั่มลำไยผิวดูเนียนหน้าดูใสใน เจ็ด วันจากจุฬาเฮิร์บหน้าหมอง ต้องไว ใช้หัวเชื้อกลูต้าไฮยา ตามด้วยดีดีครีมกันแดดแตงโม ผิวดู bright หน้าดูใสใน เจ็ด วันจากจุฬาเฮิร์บ
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
หากร่างกายขาดวิตามินซี แนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้ แนทซีจาก
Mega We Care.
แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน แถมมีหลายเฉดสีให้คุณเลือกสวย ปิดผมขาวได้สนิท ให้สีผมสวยด้วยตัวคุณเองสิคะ เลือกสวยได้ในแบบที่คุณโอเค
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ชดา อร่อย ชดา ร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง สามสิบ วัน ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอม
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอด หนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ว้าว Perfect Smile ก้นแห้งสบาย
ใหม่ Premium M Perfect Dry ซึมซับทันที เพราะมีแผ่น Speed X Dry
ก้นแห้งสบาย
ใหม่ Premium M Perfect Dry
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโนยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝัน เซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
สนับสนุนโดย Waxy Car Wash ล้างแล้วเคลือบเงาทันที ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดจากอ้วยอันโอสถ แก้ไข้ แก้ร้อนใน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่ และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่
เจ็ดนาฬิกาพอดิบพอดีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะพูดถึงเรื่องของรักพลังแห่งรักนี่มันมันยิ่งใหญ่มากนะ
อลังการ
สร้างทัชมาฮาล
อืม ครับ
ได้หมดเลยหรือ
แต่มันก็ทำลาย
พลังแห่งรักด้านมืดมันถึงขั้นเข็นฆ่าคน
เออ
เป็นสงครามได้เลยนะ
ได้ เพื่อจะปิดทางคนที่ขวางความรักของเขาเหตุการณ์นี้เฉลยไปเรียบร้อยแล้วว่าปมทำไมกิจต้องฆ่าใหม่เป็นเพราะว่าเขาทราบข่าวว่าพรไงเขากำลังตั้งท้องเป็นลูกของเขา
ครับ
แค่เขาส่งใบมาให้แค่นี้เหรอ
เชื่อหมดหัวใจที่เขารักไง
โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำที่ชอบบอกว่าแค่เขามากดไลค์เราก็เตรียมชุดแต่งงานได้เลยก็คงเหมือนกันใช่ไหม
นี่คือพลัง แบบนี้ อารมณ์ใกล้เคียงกัน
โอ
อื้ม
วันนี้จะมีอีกหลายมิติที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าคนที่เขาโดนฆ่าตายเขายังไม่อยากไปค่อยเป็นค่อยไปเมื่อวานวันก่อนเผาไปแล้วเมื่อวานนี้เก็บอัฐิฮะเก็บอัฐิคือเก็บกระดูกนั่นเองบรรดาญาติๆเนี่ยเขาบอกไม่ต้องมาบอกใคร
ค่ะ
ครับ
บอกนี่
อ้าว
ไม่ต้องมาเลยนะ
วันก่อนยังให้ถือกระถาง
ไม่ต้องเสนอหน้ามาที่งานเลยแล้วงานนี้ขอกระดูกเอาไปเก็บไว้ไปบูชาไว้ไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องเลยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเอากระดูกญาติเอากระดูกพี่ชายคือเอากระดูกใหม่ไปแล้วคุณจะไม่รู้สึกทนุถนอมทำบุญให้เขาเพราะขนาดเขามีชีวิตอยู่มึงยังทำกับพี่กูขนาดนี้ได้
อืม
ขนาดอยู่บ้านเดียวกันนะมีผู้ชายคนอื่นเข้าบ้านยังไม่มีใครรู้เลยว่าอยู่
ขนาดเขามีชีวิตเขารับรู้เรื่องราวทั้งหมดได้คุณยังทำร้ายเขาได้ขนาดนี้และนี่เหลือแต่กระดูกอ่ะ
เออ
ค่ะ
คุณจะเอาไปทำไมดังนั้นญาติญาติประกาศไว้เลยไม่ต้องมาไม่ต้องมาเก็บกระดูกเลยนะครับจากนี้ขาดกันแล้วขาดจะไม่พอตั้งหลักได้แล้วตั้งหลักเดี๋ยวจะมีการฟ้องเพราะคู่นี้จดทะเบียน
อ่า
จดทะเบียนสมรสกันเดี๋ยวจะฟ้องเรื่องของการเป็นชู้ทนายจุกรูเดชากิติวิทยานันท์ท่านเลยต้องออกมาบอกว่าใจเย็นๆความสูญเสียเข้าใจแต่จะไปฟ้องพรเรื่องคบชู้สู่ชายไม่ได้เฮ้ย
ค่ะ อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมช็อต feel ครับพี่
ก็มันหลักฐานเห็นชัดๆเลย
เออ
หลักฐานชัดแต่ว่าคนตายคือตายไปแล้วการฟ้องเรื่องของการคบชู้สามารถฟ้องในขณะที่คนยังอยู่แต่ถ้าฟ้องตายไปแล้วฟ้องเรื่องนี้ไม่ได้
เนี่ย อ้าว ตัวแทนก็ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ ก็เลยให้ข้อมูลทางด้านกฎหมาย